จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ
หนาว
ฮอดแล้วพี่น้องพี่น้องฮอดแล้วฮอดงานแล้วไปเดิน สิพ้อดำดงบ่มื้อนี้ <laughs> ดำดงตื่นแล้วไป
จ้า
ดำดงตื่นหรือยัง <laughs> สวัสดีครับลูก เดินไวๆหน่อยแม่ ขาก้าวยาวๆ ไป <laughs> อุ้ยยังยังเดี๋ยว
ตรงนั้นไปตรงนั้นกิน
เปิดทางไหนก็ได้ หอมปลาแดก <laughs> น้ำลายแตกแล้ว <laughs> ต้องบอกให้เราเปิดทางไหนแล้วยังไปเปิดทางบนแม่ติ๋ม <laughs> คันคันว่างอยู่ทางใดเราก็สิไปเปิดทางเก่าล่ะพี่น้องทั้งๆที่อีกทางหนึ่งมันก็เปิดมันก็ยื้อเอาได้แต่ว่าเราบ่ เรา <laughs> เราซื่อซื่อพี่น้องเอาไว้หม้องใดเราก็สิไปเปิดทางนั้น พี่สนสวัสดีค่ะ เว้าพื้นแม่ยายติ๋ม <laughs> คันเอาวางไว้ทางใดนี่ก็ไปเปิดทางนั้นทั้งๆที่ทางข้างนอกขอกๆนี่มันเปิดแล้วมันยื้อเอาได้เราก็บ่เปิด นี่เด้ปิ้งปลาเข็งใหญ่กับหมกขี้ปลา
เป็นปลาเค็งใหญ่ก็หมูขี้ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จั่งมาย่างตำบักหุ่ง
มีรถพ่วง
มา
เกณฑ์ห้าทีใส่เอา
เต็นท์น่าจะอยู่มุม มุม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 ทาง เดี๋ยวนะดูรถก่อน มุมทางนี่ล่ะ หมัดสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะหอด
จ้าเขาก็ฮอดจ้ะ ตรงไปอีกแม่ตรงไปก่อน นี่ต้องอยู่แถวนี้แหละ เห็นรถขนลังแล้ว
เอาเข้าตรงนี้
ไม่ใช่วะ
รอดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แม่จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> พระอาทิตย์ ต้นสังเงา สวัสดีครับ ตรงไปแม่ลองตัวเออน่ะอยู่ฟังพุ่นอยู่ฟังพุ่น สวัสดีค่ะ ไปเดินไปก่อน ย่างไปก่อนย่างไปก่อน ของหนัก พูนตรงไป เอ้ยใช่อยู่ทางนี้เหรอวะ
โอ้ยอยู่ข้างใน
เอานี่ไง เต้าซาลาเปา อยู่อยู่อยู่แต่เต้าไม่แหม่ม เต้าเปาไปไหน <laughs> ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปใส่ล่ะเด็กหน่อย คนหน่อย
ไปกับยายเอมมี่
เอาบ่
ไป
ย่างเลาะหน้างานค่ะ
อ๋อ
มาหนึ่งหนูบอกอยู่เมื่อกี้ค่ะ
พี่อันพี่ออดไปนำบ่ล่ะ
ไปค่ะออด
อ๋อ มีบอดี้การ์ดอยู่ค่ะ
อ่ะ
เออสูทเพิ่นคืองามแต่ว่า
อันมาหวนมานั่งนี่คราวหนึ่งล่ะค่ะเพิ่นมาสวนกันหนูก็เลยว่าฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อสิไปหาแม่ติ๋มอยู่
ไปใส่มาขึ้น บ่ กินกินข้าวไปนะ
เพราะว่ากิน กินข้าวกินยามาละค่ะบังคับให้กินยามา
มื้อคืนยาเม็ดใหญ่
<laughs>
มันกินแล้วมันสิกลืนบ่ลง
อันนี้ก็กลืนบ่ลงคือกัน แต่ว่าเบิดน้ำครึ่งขวด
มันมันดึกถิ่มแหมมื้อคืนแหมก็เลยบังคับให้กินใหม่เออ
บ่ ดึกทิ่ม
มันเม็ดใหญ่ปกติสิหักเครื่องไห้อะนะ
มันคาคอ อืม
แต่ละเต็นท์เราอยู่ทางใดมันต้องอยู่ทางพุ่นเด้
ทางไหนล่ะแม่
เต็นท์เราต้องอยู่ฝั่งพู้น เพราะว่าสิอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ไปไปไปหาเต็นท์ไป
อ๋อ <laughs>
ไป เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นมา
กินข้าวก่อน เดี๋ยวเพิ่นมาพอดีแล้วจั่งให้เพิ่นย่างไป
จ้า
โอเคค่ะ
เนี่ยเพราะว่าไลน์บอกเพิ่นแล้วว่าคั่น
จ้า อยู่ฝั่งพู้นล่ะแม่ แต่ว่าอาจสิอยู่หลังหลัง ไปพี่น้อง ตามหาเต็นท์ซอยแม่ยายติ๋ม เอ๊ะดำดงสองคนนี้มันไปไหนวะ ดำดงหงยก กับดำดงไอ้ต้นริ้ว เออย่างเขาทั้งหลังปานเขาวงกตพี่น้องเอ้ยแต่เบิ่งแม่ยายติ๋มเลาสิหลง ขวามือขวา
มันต้องอยู่ไหนวะ
ขวา มีเดินบ่ได้ โอ้พุ่นน่ะเห็นแล้วพุ่นพุ่นพุ่นมองมืดๆไฟมืดๆน่ะผ้าแดงๆพุ่นมาทางนี้มาทางพี่
ไหน
มา นำก้นข่อยมาป๊าดตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บแท้วะ
มันมีแต่มะฮุงจะมีแต่ส้มตำ
เห็นไหม <laughs> สวัสดีค่ะอย่าว่ากินข้าวไป
กำลังว่าสิกินจ้า
ดำดง ดำดง <laughs> ดำดง
ชีพลองเพื่อนไอ้อีโด่งดัง
<laughs> รักปิ้งไก่ยายเวอร์จากใหม่แล้ว
เอารวด
ไก่อยู่นี่แซ่บ
ปิ้งไก่โฮม ไก่บ้านไก่บ้าน
อยู่หม้องใด
ปิ้งไก่บ้าน
เงานี่ไก่บ้าน
อยู่หม้องใดขาย
อยู่ร้านเพิ่นหลายมีแตลาดแซ่บๆแม่
บ่เออเดี๋ยวเราไปซื้อ
จ้าแต่ไก่บ้าน ขายยาวๆหน่อยไก่บ้าน
จ้า ขายาวคือไก่บ้าน นี่ไงแม่ของเรา อยู่ใต้ต้นบักม่วงด้วย อุ๊ยอุ๊ยระวัง ระวังตกร่อง <laughs> มันได้อยู่อัน โอ้ย อุ้ย อย่ามีขี้เข็บเด้อมื้อคืนพากันพ้อขี้เข็บตัวบักใหญ่ อืมใช่อยู่ห้องหูเมียอ่ะพี่น้อง มาฮอดแล้ว อาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวต่อไฟก่อน เห็นหุงปะเดี๋ยวเปิดไฟให้ก่อนเอาโทรศัพท์ไปที่ปลดล็อกไปเลยอืม
ได้ละหมูกรอบ
คอนวอย
ได้ละหมูกรอบ
<laughs> ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
โอ้ยมีอะไรไป
อ๋อนี่นี่อยู่ในปลั๊กอยู่นี่อื้อลมเด้อมื้อนี้
เอาคือบ่ปากโอ้ย
แสดงว่าปลั๊กรวม เดี๋ยวเดี๋ยวทักหาแอด โทรศัพท์เครื่องเล็กในกระเป๋าแม่ โทรศัพท์เครื่องน้อยพุ่นอยู่ข้างหลังจึบชบชบโอ้ยย้านอย่างเดียวย้านแต่ขี้เข็บไต่มาเมื่อคืนพ่อตัวบักใหญ่
โอ้ยอย่ามาจมหามัน
บ่บ่บ่จม
มันมามาอยู่หรอก
<laughs> ย้าน
ย่าน
หลอนอยู่เบิดคืนอย่าว่าอย่าว่าแอดไปอาบน้ำเด้อ <laughs> เดี๋ยวซาลาเปามาจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปดำดงไป <laughs> เบิ่งดำดง
มันกำลังทักหา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะแม่นะแป๊บนะเออ เออ
มาข้างนอก
มันมาข้างนอกมันไปข้างนอก ก็ซั้นแม่ย่างไปตำบักหุ่งได้บ่
ไปได้
เออ โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้าวซาลาเปามา เดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเค บ๊ายบายหน่อยจ้ะแม่โอเค
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไปซื้อโอไปตำ